สวัสดีครับ มื้อนี้ก็อยู่เวทีหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับ ขณะนี้เวลาทุ่มหนึ่งของวันที่แปดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หน้าเวทีตอนนี้ก็ ยัง ยังบ่ทันมีคนเด้อครับ มี เอฟ ซี กลุ่มหนึ่งอยู่ข้างหน้านะครับ แต่เวทีพร้อมแล้วครับ ป้ายไฟหยังก็พร้อมแล้ว พร้อมหมดแล้วครับ ครับ เวทีสวยงามครับพี่น้อง สถานที่ก็โอเค กว้างอยู่ครับ จุคนได้ประมาณห้าพันคนพู้นล่ะครับ นะครับ ทุกอย่างพร้อมเบิดแล้วครับ อันนี้คือหน้าเวที นะ มีเก้าอี้บริการพร้อมครับ นะครับฟ้าวมาเด้อครับพี่น้อง ยังทันครับ อยู่ ข้างหลังบ้านเอื้ออาทร คลองขุดครับ ใกล้ๆกับปตท.คลองขุด ครับ มาได้ครับ อยู่ ติดแยกคลองขุดเลยครับ มาทาง เอ่อ มาทางคลองขุดเด้อครับ ก็คือถ้ามาจาก ถ้ามาจากกิ่งแก้วก็ตรงมาเลยครับ ตรงมา เลยเจอแยกคลองขุดมาก็อยู่ซ้ายมือครับ ประมาณร้อยเมตร ถ้ามาจากสำโรงมาถึงแยกคลองขุดให้เลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาก็ ชิดซ้ายเลยประมาณสองร้อยเมตร ครับ ถ้ามาจาก บางบ่อ มาจากบางบ่อก็ เลี้ยวซ้ายเด้อครับ เลี้ยวซ้ายมาก็ฮอดเลยเห็นเวทีงาม ครับ ทุกอย่างพร้อมเบิดแล้วครับ อีกจักหน่อยก็สิทำการแสดงแล้ว แต่ว่ายังทันครับพี่น้องครับ ก็มาสนับสนุน หมอลำเสียงวิหกนกพงศกร มาสนับสนุนน้อง yuki ได้เด้อครับ คลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนครับ ไอ้ตอนแรกว่าสิไลฟ์สดให้ให้เบิ่งครับ พอดี ช่องช่องมันไลฟ์สดบ่ทันได้ครับ กดสิไลฟ์สดมันบอกว่าให้รอยี่สิบสี่ชั่วโมง เสียดายแรงอันนั้นผมไลฟ์สดให้เบิ่งแล้วครับ คลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ